ผู้หญิงแบบไหนที่จะทำให้เขาส่งไลน์หาทุกวัน แชทหาทุกวันนะคะ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลย คุยแล้วรู้สึกสบายใจ ไม่ว่าจะเจอหน้ากันหรือไม่เจอหน้ากัน คนที่เขาแชทหรือคนที่เขาพิมพ์คุยกับคุณนะมันรู้สึกได้นะ ถึงแม้ว่าเปิดกล้องคุยกัน มันรู้สึกได้ว่าเฮ้ยคุยกับคนนี้แล้วเราถูกจริต ไม่เชื่อไม่เชื่อคุณถามตัวเองดูสิว่า อาจจะมีคนคุยกับคุณครั้งแรกห้าคน แล้วสุดท้ายคุณจะรู้สึกว่าคุณแฮปปี้พึงพอใจคุยกับคนนี้เป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ เนี่ยใจเรามันจะรู้สึกเอง โอเคไหมคะเนาะข้อที่สองคือเป็นคนที่มีพลังบวกนะคะ คนที่มีพลังบวกเนี่ยมักจะเป็นคนที่มี energy ที่ดีๆ ส่งผ่านรอยยิ้มเป็นคนที่ยิ้มง่าย คำพูดคำจาน่ารักนะคะ ซึ่งเวลาที่ให้ความรู้สึกแบบเนี้ย คู่สนทนาหรือว่าคนที่คุยด้วยอ่ะ เขาจะอยากคุยกับคุณไหมคำถาม อยากคุยสินะคะเขาติดหนึบเขาอยากแชทหาทุกวันแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าเราให้พลังงานที่มีความเป็นตัวเองสูงมากๆเลย โดยกันคนอื่นที่จะเข้ามาคุยกับเราอ่ะ คนอื่นเขาก็รู้สึกได้ ดังนั้นหลายคนมีมีความรู้สึกแบบนี้ที่ทักมาหาโค้ชเชมบอกว่าโค้ชทำไมหนูไม่มีแฟน คุณอาจจะกำลังถ่ายทอดพลังงานที่ทำให้คนที่คุยกับคุณอยู่อะรู้สึกได้เหมือนที่โค้ชเชมบอกหรือเปล่า หรือในทางตรงกันข้ามคุณทำกลับกันหรือเปล่า โอเคไหมคะ ซึ่งมันเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้ถ้าใครอยากจะปรึกษาในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการโคชชิ่งนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถทักน้องแอดมินเนาะเข้ามาสอบถามได้เลย การปรึกษามีอะไรบ้าง คุณอาจจะแจ้งเนาะสถานการณ์ของคุณคร่าวๆ โค้ชเชมก็จะฟังเรื่องราวของคุณ แล้วมาจัดเรียงใหม่นะคะ หาข้อมูลแล้วก็วิธีที่คุณจะรับมือหรือแก้ให้ เราเรียกว่าเหมือนประหนึ่ง coaching ไม่ใช่ว่าฟังฟังไปก็เล่านิดนึง อันนี้ไม่ใช่ พร้อมเอกสารที่เป็น paper หรืออะไรที่มันเหมาะเฉพาะตัวคุณจริงๆ โอเคไหมคะ ใครสนใจนะ หรือมีอะไรที่รู้สึกว่าแก้ไม่ตกนะคะ ทักแชทจองคิวได้เลยค่ะ